ค่ะ ตะวันโพล้เพล้ ที่นาน้องชายเสี่ยสมพงษ์ เขากำลังเทปูน ไม่ไปใกล้เขาหรอก ช่องรัศมีฟรีสไตล์ ต้นไม้ต้นตอก เมื่อกี้มาขุดข่า ไม่รู้เขาปลูกอะไร เพาะปลูก อันนี้มะเขือเทศเหรอมั้ง มะเขือเทศ พริก มะม่วง ฟืน ดอกมะม่วง ตะวันโพล้เพล้ยามเย็น กินมันแก้วพี่น้อง ต้นกระท้อน อันนี้ลิ้นจี่กำลังออกดอก อันนี้ว่านงาช้าง งาช้าง จะถอนไปปลูก อันนี้อะไร ลิ้นจี่ อันนี้คือกระท้อน ถ่ายรูปกำลังตะวันตกดินโพล้เพล้ เสียงอะไรก็ไม่รู้เสียงดัง ดูช่อมะม่วง ดอกมะม่วงพี่น้อง ดกดก มีทั้งหลองทั้งลูก ดอกมะม่วง ขออภัยขอโทษ กำลังรับประทานอยู่ อันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไร เจ้าขมิ้นหรือว่าน้ำดอกไม้ก็ไม่รู้ ดกอยู่ ลิ้นจี่ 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 ลูกน้อยๆ มันลูกอะไรเว้อ ลูกมันแดงๆ นี่ไง ดกดก อันนี้มันเป็นน้ำดอกไม้พี่น้อง มะม่วง เขาปลูกแบบสปริงเกอร์นะ ร่วงก็มี น้ำดอกไม้ สวยมากนะ ดกมากเลย เดี๋ยวให้ดูไกลๆ เลย ความดกของต้นนี้ รัศมีชอบมาถ่ายรูป ยังออกดอกอยู่นะ สองต้นนะ ที่ดกมากเลยเนี่ย น้ำดอกไม้สีทองมั้ง อันนี้ก็เหมือนกันพี่น้อง ถ่าย ถ้าภาพเคลื่อนภาพบ่ชัดก็ขออภัย มะม่วง สวนน้องชาย เดี๋ยวไปทำเฮ็ดกับเขา เขาเทปูนเฮ็ดหยังกับเขาบ่ได้ กระดูกสันหลังบ่ดีเด้ซะ ก็เลยมาถ่ายคลิป บอกเขาว่าสิถ่ายคลิปเซิญค่ะว่า บ่ได้เกี่ยวกับเขาดอก เขาบอกให้ไลฟ์สดบ่ เปลืองแบตบอกเขา มีการกวนเขาอีกแล้ว นี่ไงตะวันโพล้เพล้พี่น้องกำลังงาม มาดูบ่อปลา อันนี้ต้นมอนไข่พี่น้อง ออกลูกแล้วเด้ มอนไข่ หมากมอนไข่ มอนไข่ มะนาวกองฟาง ขี้วัวเขาดูดิ มาใส่ มอนไข่ อันนี้ส้มโอ ส้มโอ ส้มโอหรือมะนาวก็ไม่รู้พี่น้อง ดูเขาปลูก บ่อปลา บ่อปลาน้องชาย ลึกมากนะ บ่อปลาเขา นะ นี่ เดี๋ยวพาไปดูดอกน้ำดอกไม้ต้นนี้ วันนั้นเขาเอามะม่วงเบาใต้นะ ดกดก เมื่อวานเนี่ยให้ญาติเขานะพี่น้อง นี่ดิ พันธุ์สีทอง เป็นหน่วยเดียวบ่ ดอกไม้สีทอง บ่อปลา มันก็ใกล้หมู่บ้านเลยพี่น้อง หมู่บ้าน แนมไป มองไป อันนี้ต้นมะขามป้อม เหลือแต่ก้าง ช่วงนี้มันหล่น มันก็เป็นหมากเลยนะคะ เขาตัดต้นกล้วยให้ปูให้ปลาเขากิน เดินไปเรื่อยๆ ที่สวนของน้องชาย มีมะขามเทศพร้อมได้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต เป็นหมากหรือเปล่าก็บ่รู้ ออกดอกอยู่พี่น้อง อันนี้ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ โอ้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งมะขามเทศ เอาไปตำก็ได้เด้เนี่ย มะขามแปรบ้านเฮาว่า นี่เด้หน่วยมัน เนื้อแทะกินได้ มันร่วงก็มี ไม่ต้องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะ อันนี้ปลูกธรรมชาติพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมะพร้าว มะพร้าวน้องชาย ว้าย ฟาดฟาด นี่มันต้นอะไร ออบแอบเหรอ ต้นออบแอบบ่พี่น้อง ชุ่มฉ่ำมาก มีหมากถั่วบงถั่วแปบ มะพร้าวที่ออกลูกแล้ว มีแก้วมังกรด้วยนะ อันถั่วแปบ ถั่วแปบ ถั่วแปบ มะขามแต่มีแก้วมังกรด้วยพี่น้อง ต้นแก้วมังกร งามมาก เราก็คงจะได้กินแล้วมั้ง แก้วมังกรตั้งหลายต้น ต้นมะพร้าวน้ำหอม ปลูกทุกอย่าง นี่ก็บ่อปลานะพี่น้อง บ่อปลานางได้หลาย อุ้ย มะม่วงนาง มะม่วงนาง ดกดกพี่น้อง สะออน เราเห็นเบิ่งหมากแปบ แปบนาง ขอโทษแป๊บนาง ดูมะม่วงนาง <coughs> โอ้ย <coughs> สำลัก <coughs> มะม่วงบักนะ น้ำ <coughs> มะนาว ออกลูกแล้วนะ โอ้ย สำลัก ขออภัยพี่น้อง ที่ทางนี้มักมะนาวขนาด <coughs> กล้วยหอม กล้วยหอมของนาง กล้วยหอมทอง โอ้โห บักหุ่งนาง ดกดกแม่ เอา ดกดก มะละกอนาง มะเขือนาง มะละกอนางพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ <laughs> พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ ดาวเรือง ขนุน บักมี่ อันนี้บักถั่วนาง ถั่วนางเพลี้ยลงแล้ว <coughs> เพลี้ยลงแล้วค่ะ บ่ได้ฉีดยานะพี่น้อง โอ้ย สะออนบักหุ่งนาง หวานจ้อย สะออน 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 อู้ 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 ตำ ตำ เครือบักถั่ว เครือบักถั่ว มันเพลี้ยลงพี่น้อง มันอันนั้นแหละ อันนี้กระถิน คือบักถั่ว สวนนางนะ พี่สาวนางทำ บักแตง อันบักหุ่ง บักหุ่งเตี้ย บักหุ่ง มะละกอ เดี๋ยวจะไปเบิ่งผัก ผักนางปลูก มันต้นนาง บักหุ่ง มีผักเด้ บ่ฮู้ผักหยังนี่ บักแตง ใส่ขี้วัวนี่เขาเรียกผักอะไร ผักสลัด สลัดหรือผักเคลไม่รู้ ที่ปลูกด้วยกันน่ะ ต้นสวยเลยพี่น้อง กรอบกรอบ กินผักสลัดแบบที่ปลูกนะคะ มีใบแมงลักพร้อมพี่น้อง มียอดแมงลักพร้อม ผักบุ้งนาง ผักอีตู่ ผักอีตู่ ผักสลัด ผักเคล ตะวันลงตกดินแล้วพี่น้องเอ้ย มืดแล้ว สวน อยากเฮ็ดแบบนี้แหละ รัศมีก็อยากเฮ็ดแบบนี้แหละ แค่ขุดสระขุดบ่อ ทำถนน ทำถนนแบบนี้นะพี่น้อง เท่าใดฮู้บ่ 10,000 ถนนแบบของน้องชายเนี่ย 10,000 10,000 เงินนะ ขุดบ่อน่ะ ขุดบ่อเลี้ยงปงเลี้ยงปลานะพี่น้อง จักสิได้เลี้ยงปลาบ่ คือจั่งใด ดกดกมะม่วงนางนะ ดู เห็นแล้วก็ดกดก ดกมากเลย สะออน นาพี่ชายก็คือกัน แต่ว่าของปลูกนะ สู้น้องชายบ่ได้ เขาลงทุนเยอะเลย นี่ลูกนี่ก็ต้นดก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  ดกมากๆ เลย อันนี้มันพันธุ์สีทองเด้ อันน้ำดอกไม้สีทอง พันธุ์เดียวกันกับบ่ฮู้ ตั้งหมดท่งนานี่เป็นอยู่สองต้นนี่แหละ ดก เดี๋ยวต้องพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงอีก ขึ้นทางเทิงทางพุ้น บ่ฮู้ว่าดกหรือเปล่าบักม่วง ตะวัน อากาศดี อากาศบริสุทธิ์ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งตะวันตกดินนะพี่น้อง ส่องเห็นบ่ เห็นบ่ คันส่องมาทางนี้ผัดงามได้แบบนี้ แนมเห็นบ่ สะท้อน นกกาบินสู่รวงรัง นกบิน ซูม ต้องซูม แพนกล้องไวก็ขออภัยขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ขออภัยขอโทษ อันนี้นกบิน ซุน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  เห็นบ่ แนมเห็นบ่ นก เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่ เป็นหมู่ๆ อีเกิ้งก็ขึ้นแล้ว อีเกิ้ง <laughs> อีเกิ้งหรือพระจันทร์หั่นนะ เรื่องนก บรรยากาศดีมากเลย หนาวมากได้กลางคืนค่ะ อันนี้มื้อนี้บ่หนาวปานใด คู่มื้อหาหนาวหนาว ฟังเสียงนี่ เสียงรัศมีหาหนาว เสียงอะไรกิ้งกิ้ง เสียงเด็กๆ ดีดกริ่งเหรอ กล้วยวะ กล้วยนาง
เอาลงก่อน ลงก่อน เกะกะทางเอาออกก่อน
เขาสิเทนั่น 16 ไร่น่ะพี่น้อง แต่ก็สิถืกทางรถไฟเด้ ของน้องชายนะ เมื่อกี้นี้เอื้อยเพิ่นเก็บสะเดา บักม่วงมื้อนั้นเพิ่นเอาใส่ปะ เอาให้พี่น้องเพิ่นค่ะ เดินไว้เด้ เอาให้พี่น้องเพิ่น เป็นปุ้มอยู่ ก็เลยถ่ายมาเบิ่ง ต้นกล้วยต้นอ้อย ตะวันเย็นๆ นี่เด้สะเดา ต้นสะเดา เพิ่นเอาไปนั่นแหละ อ้อยดำ อันนี้ <coughs> อ้อยดำ ต้นบักมี่ หรือขนุน จักเพิ่นไปเก็บสิใด อันบักม่วงค่ะ เป็นปุ้ม จักบักม่วงพันธุ์หยัง เบาใต้บ่ เมื่อวานเก็บให้พี่น้องเพิ่น นี่ออกดอก กำลังออกช่อ อันนี้เห็นคัก สระคือกันนะพี่น้อง สระเขาเจ้ามีตั้งหลายหน่วย เนี่ย ดกดก มะม่วง ช่อมะม่วง ลมพัดช่อมะม่วง ถ่ายไว้เบิ่งมันงาม นี่บ่อน้ำเพิ่น เดินไป ตะวันจะตกดิน นี่นะ เดี๋ยวสิหันแผนให้เบิ่ง แดงระเลือดตะวันตกดินพี่น้อง เวลาขนาดนี้ก็บ่รู้เลย ประมาณ 5 โมงแลงนี่แหละ ยามหนาวมันหนาวแฮงนครพนมนะ ช่วงนี้หนาว 7 องศานะ กลางคืนตอนเช้า 7 องศา หนาวบ่หนาวก็ 7 องศาพี่น้อง ฟังเบิ่งเอา มีศาลากลางน้ำ มีเสียงลิงเลไล จี๊ดจี๊ดจ๊าดจ๊าด ไปเบิ่งบักม่วง บ่เห็นเด้บักม่วง อันนี้ก็มะขามแป มะขามเทศ ต้นกันเกลา อันนี้ก็ศาลากลางน้ำ บ้านเพิ่น มานอนอยู่ศาลากลางน้ำ อันนี้ก็ถืกทางรถไฟพี่น้อง หาเบิ่งอัน โอ้ ออกปีแล้วกล้วยเพิ่นก็ได้ หาบ่เจอ หาไม่เจอ บักม่วงนะ ก็จะเด็ดให้พี่น้องก็เจ้า กะสิได้เอาภาพตะวันโพล้เพล้นี่แหละพี่น้อง งามๆ สวยๆ ภาพ มาทางนี้มันสิมืดตื้อๆ เนาะ เพราะตะวันตกแล้ว บ๊ายบายพี่น้อง ขอฝากช่องรัศมีฟรีสไตล์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามให้รัศมีให้ครบ 2,000 เนี่ยเด้อพี่น้อง กราบขอบพระคุณหลายๆ ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้สวย บ๊ายบายไปแล้วจ้า